สวัสดีครับผม เจอกันตอนบ่ายสองครับผมวันนี้ก็ได้ออกมา ต่อนกครับผม เอานกใหม่มาฝึกดูครับผมตอนนี้ช่วงบ่าย บ่ายสองแล้วครับผมตอนนี้น่าจะบ่ายสองแล้วครับก็เลย ว่างก็เลยออกมาหาฝึกนกสักหน่อยครับผมวันนี้ นี่ครับ นกใหม่ครับผม เจ้าปืนใหญ่ครับผมออกป่า ห้าหกครั้งแล้วครับตัวนี้ วันนี้ก็เลยออกมา เอามาฝึกดูอีกครั้งครับผมก็ มา หมายใกล้ๆบ้านนี่แหละครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ไปขออนุญาตขึ้นนกก่อนนะครับผม โอเคครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับผมตอนนี้ก็ ยังเงียบอยู่เลยครับผมนู่น ผมใส่นกไว้อยู่ข้างในนู่นครับผม ได้ยินเรียกอยู่ห้าหกคำครับผมเลยเงียบเลยครับ นกป่าก็ไม่ขันครับผม โอ้ สิคือบโนแบบนี้ เอ๊ะ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกสักหน่อยครับผม โอ้ ถ้าไม่ ไม่มีอะไรก็ เดี๋ยวจะลองย้ายไปดูที่ใหม่ดูครับ โอเคครับผม ลุ้นกันต่อไปครับ มีนกป่ามาขันอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับหนึ่งกุกครับผม มาแล้วครับนกป่า เจ้าปืนใหญ่อยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราดูว่าจะเข้าไปหานกต่อหรือเปล่าครับผม นี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ก็ไปหานกต่อแล้วครับผมตอนนี้ เข้าไปก็ไม่เถียงครับผม นกโต ตัวเดียวเลยครับผมตัวนี้คูแล้วครับ โอ้พี่น้องไม้นี้ก็ ไม่มีอะไรครับผม นกป่ามาก็ไม่สู้ครับผมนี่ เข้ามาใกล้ๆครับแต่ไม่ เถียงครับผม บินออกไปแล้วครับ โอ้ เข้าหานกก็ไม่สู้ครับผมแต่พอออกไปโอ้ ได้คู่กันกระจายเลยครับผมนกป่าโอ้แปลก นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานกลงแล้วไปเจอกันอีก หมายครับผมโอเคครับ อ่ะ แล้วก็ ไม้สองก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้ หากิ่งใส่ยากยากครับผมตัวนี้ ทีแรกก็ว่าจะมาใส่ต้นมะขามนี่ครับผม โอ้มีคนมาใส่ ตะข่ายครับผม ก็เลยไม่ใส่ครับผม ขยับมาต้นนี้ดีกว่าครับผม ฮะ โอเคครับผม เดี๋ยว เรามาลุ้นกันผมว่าจะคันหรือเปล่าครับผมโอ้ ดิ้นจริงๆครับผมตัวนี้ สุดยอดเลยครับผมความดิ้น ไปครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผม ย้ายแล้วครับผมเมื่อกี้ครับ เจอคนครับผม <laughs> เจอคนครับผมนู่น อยู่ฝั่งนู้นผมเจอคนก็ ต้องรีบไปเอาลงครับผมโอ้ เลยย้ายมาทางนี้ครับนี่ มาใส่ไว้ข้าง ต้นเล็กๆนี่ครับผมเกาะสายไฟ ไม่รู้จะคันหรือเปล่า โอ้ ดิ้นก็ดิ้นครับผม ฮะฮะ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปครับผม จะขันไหม ไม้นี้ ครับผมก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผมห้าโมงแล้วครับ ก็ผมก็เอานกลงมาแล้วครับผม นี่ เจ้าปืนใหญ่ครับผมวันนี้ก็ ถือว่าผ่านเลยครับผมวันนี้ โอ้ขันดีอยู่ครับผม สามไม้ครับผมขันทั้งสามไม้เลยครับผม ออกมาช่วงบ่ายสองครับผมโอ้ ก็มีนกป่าเข้าอยู่ครับแต่ไม่สู้ครับผม เจอทั้งคนด้วยครับผมโอ้วันนี้ <laughs> เออ สุดยอดเลยครับผมตัวนี้ สุดยอดในความดิ้นครับผมดิ้นจริงๆครับผมตัวนี้ ดิ้นแบบเอาเป็นเอาตายเลยครับผมโอ้ผมเลยยอมเลยครับ ดูครับ คลุมผ้าพา ขึ้นรถขี่รถเนี่ยโอ้ดิ้นตลอดทางเลยครับผม โอ้ ก็เลยครับ ออกครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ ที่เจ็ดที่แปดแล้วครับผมครั้งนี้ ผ่านแล้วครับผมใช้ได้เลยครับ ดิ้นเด็กหันอยู่ครับผมตัวนี้ <laughs> ก็สำหรับเฉลยก็ได้มาสองแต้มแล้วผมเจ้าปืนใหญ่ตัวนี้ครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ได้มีความหมายให้รับชมครับผม <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ช่วยฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ